Roithai Idea สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รอยไทยไอเดียวันนี้นะคะ มีไอเดียเก๋ไก๋สนุกๆให้คุณผู้ชมลองไปทำรับประทานกับครอบครัว โดยเฉพาะเด็กๆนะคะ ที่อยากรับประทานแกงเขียวหวานกับเขาเหมือนกัน แต่ว่าไม่อยากรับประทานแกงเขียวหวานที่มีพวกมะเขือหรือพริกนะคะ วันนี้เขียวหวานลูกชิ้นอุกกาบาตก็เลยเกิดขึ้นค่ะ เราจะนำไก่สับ มาทำเป็นลูกอุกกาบาตเราก็เลยสร้างด้วยการนำหน่อไม้มาหั่นเป็นฝอยๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปผสมให้กลายเป็นขลุกขระขลุกขระอุกกาบาต แล้วก็มีนี่ค่ะ โหระพาหั่นฝอย คุณผู้ชมผสมนะคะ เข้าด้วยกัน แล้วก็แดชน้ำแกงรอยไทยแกงเขียวหวาน บี้มันเข้าด้วยกัน เราก็ตั้งกระทะหรือหม้อนำน้ำแกงรอยไทยใส่ลงไปเลยสำหรับคุณแม่บ้านนะคะที่ไม่ได้ทำให้เด็กรับประทานจะเติมพริกขี้หนูเขียวหน่อยก็ได้ค่ะ เมื่อคุณผู้ชมผสมไก่เรียบร้อยแล้วนะลองปั้นเป็นลูกกลมๆประมาณแค่นี้ก็พอนะคะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ไปนึ่งนะคะ เมื่อน้ำแกงเดือดเต็มที่นะคะ เราก็นำลูกชิ้นอุกกาบาตของเราเนี่ยลงไปเราก็จะเติมด้วยถั่วฝักยาวนะคะ หั่นเป็นท่อนสำหรับคนที่ไม่ชอบรับประทานมะเขือค่ะ เมื่อทุกอย่างนะคะเดือดเต็มที่แล้ว แล้วก็น้ำแกงของเราเนี่ยแตกมันเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็น option เราจะใส่พริกชี้ฟ้านิดหน่อยเพื่อให้มีสีสันสดใส แล้วก็ปิดไฟ ตักใส่ชามร้อนๆ ค่ะสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับรอยไทยไอเดีย เรามี DVD นะคะรวบรวมเมนูอร่อยๆไว้ให้ค่ะ คุณผู้ชมเขียนมาขอได้ตามตู้ปอนอข้างล่างนี้เลยนะคะ รีบๆหน่อยนะคะ เพราะมีจำนวนจำกัดสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ